ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนนะครับวันนี้ก็มีโอกาสพาพี่พาน้องมา ชมอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับหรือว่าทุ่งดอกกระเจียว นะครับ การที่สิเข้าชมทุ่งดอกกระเจียวได้ก็ต้องเสียค่าบริการนะครับ เสียค่าบริการรถรางนะครับ รถเขาจอดไว้ลานจอดรถแล้ว ที่นี่ นั่งรถรางขึ้นไปนะครับเล็กน้อยเสียค่าบริการ ยี่สิบบาทผู้ใหญ่สามสิบบาท นะครับรถรางคันหนึ่งก็สามารถที่สินั่งได้เป็น สิบกว่านะครับเกือบยี่สิบคนละนะครับมันจะคันยังไง นะครับ รถรางก็สิพาเฮาแล่นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล่นขึ้นไปพุ่นนะจนฮอด ลานจอดสูงสุดนะครับลานจอดสูงสุด มอง ผาสุดแผ่นดินนะครับผาสุดแผ่นดิน ก็สิเฮาไปปล่อยไว้หั่นหลังจากนั้นก็ปล่อยเฮาย่างชมทุ่งดอกกระเจียวแหน่ย่างทุ่ง ผาสุดแผ่นดินแหน่นะครับ เอาให้อิ่มหนำสำราญแล้วนะครับ ก็ จังมาขี่รถกลับนะครับก็สิมีรถเที่ยวกลับเฮาเฮา ย่างลงมาหม้องใดก็โบกขี่หม้องหั้นนะครับ ตอนขากลับ ลัดขี่ไสก็ได้นะครับ ตามใจชอบอ่ะมาเบิ่งเส้นทางของกันพี่น้อง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะเข้าสู่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามดินแดนแห่งทิวทัศน์สวยรวยป่าใหญ่มีช้างหลายดอกไม้งามลือนามวีรบุรุษสุดยอดผ้าไหมพระใหญ่สมัยทวารวดีก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตแนะนำตัวก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกันภพช้างผ่องเป็นตัวแทนจากโรงเรียนตรีประชาพัฒนาศึกษาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิปัจจุบันอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับบริเวณทางด้านซ้ายมือของนักท่องเที่ยวนะครับก็เป็นจุดลานกางเต็นท์เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดนะครับที่ต้องการมาสัมผัสสายหมอกในยามเช้าหรือว่าพระอาทิตย์ตกในยามเย็นนะครับก็สามารถนำเต็นท์ของท่านมากางได้เลยนะครับหรือนักท่องเที่ยวท่านใดนะครับไม่ได้นำเต็นท์มาก็สามารถติดต่อขอเช่าเต็นท์ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวได้เลยนะครับราคาเช่าเต็นท์จะอยู่ที่สามร้อยสามสิบบาทแต่ถ้าราคาเต็นท์พร้อมเครื่องนอนจะอยู่ที่สี่ร้อยสามสิบบาทครับ
ว่ามันสิเป็นไดน่าไปชมบ่
ครับส่วนบริเวณป่าสองข้างทางที่นักท่องเที่ยวเห็นอยู่ณตอนนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณป่าดิบแล้ง ป่าดิบแล้งนะคะเป็นป่าที่ไม่ผลัดใบเขียวชอุ่มตลอดทั้งปีโดยชั้นบนจะปกคลุมไปด้วยตะบกตะแบกยางนาตะเคียนหินครับโดยชั้นล่างนะคะจะปกคลุมไปด้วยขิงข่าหญ้าคาและหญ้าหวายครับ ครับส่วนทางด้านหน้านะคะก็เป็นทางสามแยกตัววายแยกไปทางด้านซ้ายนะครับจะไปที่ลานหินงามแยกไปด้านขวาจะไปที่จุดชมวิวผาสุดแผ่นดินและทุ่งดอกกระเจียวครับ ครับบริเวณทางด้านขวามือของนักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะเป็นบริเวณลานหินหน่อ ลานหินหน่อนะครับ จะมีอายุราวๆหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสามสิบล้านปีนะครับ ซึ่งจัดอยู่ในยุคจูราสสิกไทรแอสซิกหรือยุคไดโนเสาร์นั่นเองครับ ซึ่งบริเวณลานหินหน่อนะครับ จะมีหินอยู่สามประเภทด้วยกันนะครับ ได้แก่หินภูพานหินพระวิหารและหินภูกระดึงครับ ครับส่วนบริเวณป่าสองข้างทางที่นักท่องเที่ยวเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นบริเวณป่าเต็งรัง พืชชั้นบนจะปกคลุมไปด้วยต้นเต็งต้นรังต้นก่อและต้นรักใหญ่ครับพืชชั้นล่างนะครับ จะปกคลุมไปด้วยไผ่เพชรหญ้าเพชรหญ้าคาและหญ้าหวายครับ ครับและบริเวณทางด้านซ้ายมือของนักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะเป็นบริเวณทุ่งดอกกระเจียว ดอกกระเจียวจะมีทั้งหมด หกสิบห้า สายพันธุ์นะครับ พบเห็นอยู่ในไทยทั้งหมด สามสิบ สายพันธุ์นะครับ และอยู่ในอุทยานแห่งชาติป่าหินงามทั้งหมด สี่ สายพันธุ์นะครับ ได้แก่ดอกกระเจียวดิน ดอกกระเจียวแดง ดอกกระเจียวขาว และดอกกระเจียวบัวสวรรค์พันธุ์พื้นเมืองครับ และที่นักท่องเที่ยวเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นดอกกระเจียวบัวสวรรค์พันธุ์พื้นเมืองเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ครับซึ่งดอกกระเจียวนะครับ จะมีอายุอยู่ได้ราวๆ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน แต่ถ้าวันไหนที่มีฝนตกชุกดอกกระเจียวจะมีอายุสั้นลงเหลือเพียงแค่ เจ็ดถึงสิบสี่ วันเท่านั้นครับ ครับและบริเวณทางด้านขวามือของนักท่องเที่ยวนะคะ ก็เป็นจุดรอรถสำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดนะคะ ที่เดินชมทุ่งดอกกระเจียวเสร็จแล้วสามารถมารอรถที่บริเวณนี้ได้เลยนะครับ จุดต่อไปที่เรากำลังพานักท่องเที่ยวทุกท่านไปนะครับ ก็คือผาสุดแผ่นดิน ผาสุดแผ่นดินนะครับจะติดอยู่กับสามภาคของประเทศนะครับ ได้แก่ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสาน ภาคเหนือนะครับ ได้แก่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ภาคกลางนะครับอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรี และภาคอีสานนะครับอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิของพวกเรานั่นเองครับ สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดนะครับ ที่ต้องการชมผาสุดแผ่นดิน สามารถเดินขึ้นไปอีกประมาณ ห้าสิบ เมตร ก็จะถึงผาสุดแผ่นดินแล้วครับ แต่นักท่องเที่ยวท่านใดนะครับ ที่ต้องการชมทุ่งดอกกระเจียว สามารถเดินแยกไปทางด้านซ้ายของนักท่องเที่ยวนะครับ จะเจอทางลัดเลาะทางธรรมชาติ สามารถเดินตามทางไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงทุ่งดอกกระเจียวได้เลยครับ ครับตอนนี้ใกล้ถึงบริเวณลานจอดรถแล้ว นักท่องเที่ยวท่านใดนะครับ ที่ต้องการลงจากรถกรุณาตรวจสอบสัมภาระของตนเองด้วยนะครับ นักท่องเที่ยวท่านใดนะครับ ที่ต้องการสมทบทุนการศึกษาสามารถมาให้ที่กล่องรับบริจาคทางด้านหน้าได้เลยนะครับ ในนามยุวมัคคุเทศก์โรงเรียนทีประชาพัฒนาศึกษา ขอขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกท่านที่เข้ามา